ที่ไหนเนี่ย
นั่นสิป๊อปอยู่ที่ไหน
มาถ่ายผู้ชมกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดโบราณบ้านสาขาค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาพบกับไลฟ์สไตล์ความเป็นอยู่วิถีชีวิตของชาวบ้านว่าเขาเป็นยังไงคะและมีสินค้าขึ้นชื่ออะไรบ้าง อยากรู้ใช่ไหมล่ะ
สิ่งที่พวกคุณไม่รู้เราจะไปตามหาให้ทุกซอกทุกมุมค่ะ
ทุกมุมตามกันไปเลยค่ะ
หอมมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
กลิ่นหอมชวนหิวมากๆเลยค่ะ
เรามาที่ร้าน
หอยทอดเจ๊ใหญ่
หอยทอดเจ๊ใหญ่ค่ะ
หอยใหญ่
ไข่แดง
นะคะขอหอยทอดสองที่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ นี่นะคะเราอยู่ที่
พิพิธภัณฑ์บ้านโบราณค่ะ
ตามเขาไป
ตามเราไปดูดีกว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
เรามาพบกับคุณลุงประธานแม้นเหลืองอ่อนนะคะ
เหลืองอ่อนนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะถามจุดประสงค์ของการตั้งพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมาค่ะเพื่ออะไร
เพื่อดึงดูดเพราะว่าตอนนี้ไอ้วัดสาขาก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแล้วก็มีตลาดโบราณบ้านสาขา
แล้วก่อนที่ลุงจะมาทำสตาร์ทนะคะลุงทำอาชีพอะไรคะ
เป็นลุงอาชีพทำนาเกลือก่อน
คือก็
ทีนี้นาเกลือน่ะมันทำไปแล้ว ระดับน้ำมันขึ้นสูงก็เลิกจากนาเกลือมาทำนากุ้ง
อ๋อมีเป็นรายการเลยใช่ไหมคะ
ครับรายการงานเข้าฮะเข้ามาทานกัน
ชื่อรายการอะไรคะ รายการงานเข้านะคะเดี๋ยวลุงลองพาเที่ยวเดินดู
นะ ได้เลยครับ
นี้เราก็ได้ข้อมูลความรู้เรื่องการสตาร์ฟไปเยอะมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณคุณลุงประธานมากนะคะ
ขอบคุณคุณลุงประธานมากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้กับพวกเรา
ใช่ค่ะ
อย่าลืมทุกคนอย่าลืมมาที่พิพิธภัณฑ์นี้ด้วยนะคะ
อันนี้คืออะไรเหรอคะป้า ลุยป้า
ลุยเรียกว่าลุย
ลุยเชื่อม
เชื่อมค่ะ
ถุงละ10 บาท นี้มาพบกับพวกเราสองคนในช่วง
ฮาวา
จ๋าพากินนะคะ
พากินค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านกุ้งเหยียดของป้าสุนทรนั่นเอง
ค่ะ
นะคะ มาเรียนรู้วิธีการทำแล้วก็จะพามาชิมกันด้วยว่ากุ้งเหยียดของนี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีรสชาติยังไง อร่อยขนาดไหน ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้แล้วตามมาเลยค่ะ
แล้วตอนนี้พวกเราสองคนก็ได้มาอยู่กับพี่พรทิพาสุวรรณาวินหรือเรียกสั้นๆว่าพี่นกก็ได้ค่ะ
ค่ะพี่นกนะคะเป็นลูกสาวของป้าสุนทรซึ่งเป็นเจ้าของของที่นี่นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาถามพี่นกถึงข้อสงสัยในการทำอาหารว่า กุ้งเหยียดเนี่ยมันมีวิธีในการทำยังไงนะคะ แล้วก็เคล็ดลับต่างๆว่า มีเคล็ดลับอะไรถึงได้ทำให้คนเนี่ยมาทานที่นี่กันเยอะมากๆเลย แล้วก็กุ้งเหยียดเป็นของดีของคนสมุทรปราการเลยก็ว่าได้ค่ะ ค่ะพี่นกคะในการทำกุ้งเหยียดเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรบ้างคะ หรือว่าวิธีในการทำเนี่ยทำยังไงคะ
กุ้งเนี่ยก็ล้างกุ้งให้สะอาด แล้วก็จะมาเรียงใส่หม้อ ผสมหม้อเรียงทีละชั้นทีละชั้นแล้วก็ใส่น้ำตาลกับเกลือ หม้อหนึ่งเราจะเรียงกัน5ชั้น
อ๋อเรียงกัน5ชั้นนะคะเรียงกุ้ง
แล้วก็กุ้ง5โล ส่วนผสมก็คือกุ้ง5โลน้ำตาล2 โล 6เกลือ3ถุง แค่นี้ค่ะเคล็ดลับที่ทำให้กุ้งมันเหยียดได้ก็คือของหนักค่ะเราต้องของหนักๆครับ
ค่ะ อ๋อ
เป็นต้น
พี่นกบอกว่าเคล็ดลับที่ทำให้กุ้งมันเหยียดตรงนะคะ ก็คือเราจะต้องใช้ของหนักในการทับข้างบนของหม้อกุ้งที่เราจะต้มนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
ก็คือใช้ของหนักจะเป็นพวกเขียงหรือครก ก็ได้ของที่มันหนักๆให้มันทับไว้อะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งต้มชั่วโมงนึงอะถึงจะยกขึ้นได้ ถ้าเรายกขึ้นเร็วกุ้งมันก็จะงอ
แล้วก็ระยะเวลาเป็นสิ่งสำคัญค่ะ พี่นกเนี่ยใช้วิธีในการต้มกุ้ง1ชั่วโมง เพราะว่าพี่นกบอกว่าถ้าเกิดเราต้มเร็วจะทำให้งอ โอเคค่ะ เราเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงจะอยากไปทานกุ้งเหยียดแล้วใช่ไหมว่า มีรสชาติยังไง อร่อยขนาดไหน ถ้ายังไงเราขอบคุณพี่นกก่อนแล้วค่อยไปกินกัน ขอบคุณมากค่ะพี่นก
ค่ะ แล้วนี่ก็คือกุ้งเหยียดนะคะ ของบ้านป้าสุนทรของเรานี่เอง นี่ไง
เราไปซื้อมาแล้วเดี๋ยวเราจะ กินให้เพื่อนดูแต่ว่าป้าสุนทร
ลองชิมกันนะคะ
พี่นกนะคะกระซิบบอกเราว่า
โอเค
ถ้าเกิดเราบีบมะนาวนี่ลงไปมันทำให้อร่อยขึ้นก็คือเหมือน
ใช่ค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นพวกมะนาวตัดความหวานอะไรอย่างเงี้ยน่าจะอร่อยขึ้นเดี๋ยวเราจะ
ใช่ค่ะ
ฝากให้ท่านผู้ชม มาลองกิน ตอนนี้เราสองคนขอจัดการเราของต้นหน้าก่อน บ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาพบกับเราในช่วงน้องเปรี้ยวเขียวชอุ่มค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนสาขาสุริยาอุปถัมภ์นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะพาท่านผู้ชมไปตะลุยป่าชายเลนข้างในค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ป่าภูมิรักษ์ซึ่งเป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนของโรงเรียนสาขาสุธีราอุปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ถ้างั้นเราไปดูข้างในดีกว่าค่ะ ว่าข้างในมีพืชพันธุ์ไม้อะไรให้เราได้ศึกษาบ้าง ไปกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่เหงือกปลาหมอดอกม่วงนั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่คือต้นจากค่ะ ต้นแสมดำค่ะ และนี่ก็ค่ะตาตุ่มทะเลค่ะ นี่ค่ะกรงหนูค่ะ อันนี้คือเบญจมาศน้ำเค็มค่ะ นี่คือต้นโกงกางใบเล็กค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือต้นตะปูนขาวค่ะ นี่คือเหงือกปลาหมอดอกขาวค่ะ ขาวมากเลย นี่คือต้นลำพูค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้เดินมาที่สุดเส้นทางของป่าภูมิรักษ์แล้วนะคะ เราก็ได้ทราบไปแล้วใช่ไหมคะว่าในป่าแห่งนี้มีพืชพันธุ์ไม้อะไรบ้าง มีความอุดมสมบูรณ์แค่ไหน มีทั้งพืชที่เรารู้จักและไม่รู้จัก ถ้าท่านผู้ชมอยากทราบธรรมชาติของป่าไม้อีกนะคะ ไว้มาพบกับเราในช่วงหน้า น้องเปรี้ยวเขียวชอุ่มค่ะ